ให้เปิดลำโพงวะเนี่ย
The next day.
เย้ยด่านอะไรวะเนี่ย อ๋อทะเลทรายเอาก็ด่านเดิมนี่
เออก็ด่านเดิม
อันเดิม
แล้วใครบอกกระดานใหม่วะ
เออ
ไม่ลักษณะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อย
อ๋อ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ ปืนใหญ่
เฮ้ย
ถ้าปืนใหญ่มาไหม
เอ้ยปืนใหญ่ยิงเอาไว้ยิงเราไงยิงกูดิ
ๆเออไว้ยิงพุ่งพุ่ง
นะ ตั้งตั้งตั้งเฮ้ยหรือว่ามันโอ๊ยไปแล้วกู
เอามึง
ยิงดิ
มึงย่อเลยย่อเลยย่อค้างเลยกด control นะกูจะลองขึ้น
ไปแล้ว
แล้วมึงก็กระโดดเลย
เออ เอา
ฮะฮะ
เอากูคือว่าไป
เอาใหม่ดิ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 
มันเป่ายังไงวะ
เออทำอะไรกัน
มันเป่ายังไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ ปึ๊บแล้วมึงก็กระโดด
แล้วมันยิงยังไงวะแล้วมันไปยังไงเนี่ย
กดกระโดด อ๋อ ได้เหรอวะ
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวยิงใหม่
เป่ายังไงอะเนี่ย
ไปแล้วทุกคน เหยียดเค
อ้าวแล้วใช้แล้วใช้เลย
มึงเมื่อไหร่จะหยุดเป่าอีเหี้ย
กวนตีนเข้ามาแม่ง
เอาบอก
ไอ้สัตว์
ทำไมผมได้ยินเสียงเกมอ่ะ
ยังไม่ทันได้เริ่มเลย
อ๋อ
กระเป๋ากระเป๋า เฮ้ยนะเอ้ยมาเอามาเอาไอ้นี่ flare มาเอา flare gun flare gun flare เนี่ยไอ้ flare เนี่ย มาเอา flare หน่อยไม่รู้มันเอาไว้จุดบอมเอาดิของในกล่องเนี่ย
มันลกอันนี้เปล่าลกกระเป๋าเปล่า
ก็เอาไว้จุดเล่นจุดนี้จุดโชว์ดิ มันเอาไว้ทำอะไรวะ จุดนี้ อ๋อขอความช่วยเหลือหรือเปล่าแบบหาไม่เห็นหรือเปล่า
ช่วยกูด้วย
<laughs> เฮ้ยทำไมมันมีที่คาดผมวะ
เฮ้ยพี่
มึงมีนิจาแล้วโต
เฮ้ย นารูโตะด้วยนี่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมยังไม่ผมยังไม่รู้เลยทำไมผมมีเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เวลาเราเล่นจบด้านด้าน เล่นจบด้านอะไรวะ
ได้เล่นจบได้
ถ้าเราเล่นจบด่านมันจะมีของให้ไง
แค่ไหนแล้ว
มึงเลิกเป่าก่อนไอ้สัส ไอ้เหี้ยกูวิ่งหนีแล้วไอ้เหี้ย กูรู้สึกว่า stamina มันยาวขึ้นหรือเปล่าวะหรือกูคิดไปเอง
เข้าเดิมพี่เข้าเดิมพี่
เหรอ เฮ้ยตอนนั้นมันมีกล่องอยู่นี่ไม่ใช่หรอแล้วกล่องไปไหนแล้ววะ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
อ๋อเหรอ เฮ้ยเสียงมันสะท้อนวะ อยู่ในถ้ำเหรอ
ไม่รู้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 
เฮ้ยทำไมกูได้ยินเสียงสองอัน
เอาบอกว่า
ไม่ใช่ของบอกซอย
กูได้ยินสะท้อน
เซซอเอ็กอะสะท้อนอะไม่ใช่หรอ
ของผมก็ได้ยินที่สะท้อนที่สะท้อน
ดูดิรูปไม้ใครขึ้น
เอา
โอ้ขึ้นไปตอนไหนวะ
บอกเต็มหรือเปล่าเต็มหรือเปล่า
ผมไม่ได้เล่น
เอามันเปิดดิสอยู่นี่ไงความหมายเอากูปิดเสียงแล้วกูไม่ได้ยินเสียงอยู่แล้วนะ หรือใครเปิดดิส
เต็มบอกอะไรอะไรก็กู
ใครเปิดเสียงมันไว้หรือเปล่า
เรียบ
หมดแล้ว
ไม่ละ
อ๋อมันเปลี่ยนทางขึ้นไปไม่เหมือนเดิมใช่ไหม
อย่าพี่
ใช่
เอ้ยเราไป
เที่ยว
เฮ้ยมันขึ้นทางนี้เหรอไปขึ้นทางซ้ายหรือเปล่าไอ้น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตามหนุ่มเสื้อลายดอกไปดิ
ขึ้นฝั่งนี้แน่เลยน้อง ปีนขึ้นไป เราจะต้องไปถึงจุดหมายให้จงได้ ยูฮู
มาพี่ขึ้นมาขึ้นมาผมจะถึงแล้วเนี่ย
ฮะ เหี้ย
ใช่ถึงแล้ว
เร็วเกิน
รอด้วย
แล้วเขาขึ้นไปกันยังไงวะน่ะ อี
มุดมาอยู่มุดมามุดมาผมจะถึงแล้วเนี่ย
สวย
ทำไมมัน easy จังเลยวะ
easy จะไปกินมาร์ชเมลโล่ฮะทุกคนเอ้า ขึ้นแม่งไปไหนวะ ขอพักหน่อยนะ ไปน้องไปช่วย ได้อยู่ อยู่กับบักต้าเนี่ย
ไปทางไหนวะนะ
นี่ก็โดดไปเนี่ยต้าน้อง
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เสียวแน่เสียวแน่
จุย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 
ขึ้นไปทางไหนต่อ
อ่าอะไรพี่อ่ะ
มันโคตรชิวอ่ะ
ใช่เหรอวะต้าใช่แหละ
มันเป็นไงแล้ววะ
แล้วเราปรับแบบง่ายง่ายง่ายลงไง
เออ ใช่เหรอวะต้าเรามาถูกทางเหรอวะต้า
โหพี่ถูกแล้ว
ใช่เหรอวะต้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอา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  เอาเอา
ทางนี้ต้าทางนี้ต้า
ก็ถึงว่าไหนพี่บอก
น่าถึงปะโดดยุบไปดิ
ถึงอยู่ทำไม
นี่ไง
กูอยู่นี่
มันอยู่ไหนกันวะไอ้เหี้ยเนี่ย
ขึ้นมาเรื่อยๆเลย
ขึ้นไปแล้วเหรอ ขึ้นไปแล้วเหรอ
เออมันขึ้นได้หมดละ
ขึ้นมาตรงนี้นี่ เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ขึ้นมาแล้ว มึงอยู่ไหนเนี่ยอ๋อ
เนี่ยแล้วก็ไต่ขึ้นมาอย่างงี้ไต่มาทางนี้
อ๋อเดี๋ยวนะ
แล้วก็มาไต่สีขาวเดี๋ยวกูดึง
ก็ระดับ SamgaroTV เนาะ
จะไปทางนี้จะไปทางไหนอ่าซ้ายขวาพี่บอม จะไปทางไหน
ทางไหนง่ายกันวะพี่ว่าไปทางซ้ายดีกว่าวะ
ทำไมอ่ะ
บอมดึงหน่อย
เอ้า มาพี่
ขึ้นมาขึ้นมา
แข็งใจไว้ oh no
ตามมา
ไอ้ไอ้ไอ้
กินมะพร้าวไหม
ไอ้
เอ้ยไม่ได้เดี๋ยวแม่งหล่น
ไอ้ ไอ้อ่า
เอาละเอาเอาผมให้พวกพี่เลือกซ้ายหรือขวา
ไปขวาไป
ขวา ขวา
ขวามันมีอะไรม่วงๆด้วยอ่ะพี่เนี่ย
เราก็แค่อย่าไปเหยียบมันตัวพี่อยากตรงไหน
ไปละ
แล้วมึงว่าเราจะไปได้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 
เออมันขึ้นไปได้เลยวะ
เฮ้ยมึงจะเบียดดิไอ้เหี้ย กูก็โดนไอ้เหี้ยม่วงๆนี่หรอกไอ้สัตว์ เฮ้ยกูดันกันอยู่กูดันอยู่น้องกูดันอยู่
ไปลื่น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 
สวย อ้า
นี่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 พักกัน
เฮ้ยหรือว่าเรามาผิดทางวะเราต้องไปไต่ไปฝั่งนู้นหรือเปล่าเออเออเออ
โอ้ลื่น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 
เออเลื่อนจะเบียดกูโอ๊ยกูมึงคุยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ คุยอะไรเนี่ย
กูว่าเราลงก่อนดีกว่า กูไม่ใช่ละ กูรอดูเคก่อนกูรอดูโฟก่อน
เชอีกแล้ว
ต้องลองลองต้องต้องยอมโดนสีม่วงทีหนึ่งอ่ะพี่
โฟไปได้โฟไปได้
เอ๊ะถึงแล้วเนี่ย
มึงถึงไหนเนี่ย
เออสสไลด์สไลด์สไลด์ลงมาเออสไลด์ข้างไปเรื่อยสไลด์ข้างไปเรื่อย
อุ้ยมี first aid มี bandage
สวยน้อง
เนี่ยพอเล่นง่ายปุ๊บเนี่ยมีแต่ของเลย
มามามา ปักต้ามึง
วู้ฮู้
ปักต้าอยู่ไหนอะพี่
ไม่รู้แม่มัน
เอาของเอาของนะ
จักมันไปใช้บรูมันหรอก
ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวก็เจอวิตาวิตาอยู่นี่
มึงรันเหรอ มึงรันเหรอไม่ตามคนอื่นเหรอ
นี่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 ขวาขวา
อ๋อมันอีก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขวา
นี่นี่ของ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 เอาเอามาจากกระเป๋าเนี่ย
อ๋อมันไปไปทางนู้น
first aid เนี่ย
อีไปดิ
ขึ้นนี่เหรอ
กระเป๋าเต็มเป๋าเต็มเป๋าเต็มพี่ถือไว้เลยเป๋าเต็มแล้ว
โอ้พี่ก็มีเยอะเหมือนกันแหละ พี่มีแต่ลูกมะพร้าว
เป๋า เป๋ามันเต็มแล้วอ่ะพี่เป๋าโอ้พี่กินทิ้งเถอะลูกมะพร้าวอ่ะเป๋ามี bandage สองอันอ่ะ
จะไป กินทิ้งมากเลย
เอ้าพี่แชมป์ไปไหนวะ
กูอยู่นี่
เอาขึ้นมาแล้วเหรอ
ไปเลยพี่ซอนนี่แหละ
เราละเราเราลัดเลยเราลัดเลย เราเก่งอยู่แล้วน้อง
Let's go let's go
จุ้ยได้ป่ะ เฮ้ยขอกินแอปเปิลหน่อยดิ
มันกินได้เลย
แอปเปิลสีแดงกินได้เฮ้ยทำไมกูไหล
ได้เหรอไม่ได้นี่พี่
ได้สีแดงกินได้
ไม่ได้พี่ตาม ไปได้ปะ
แต่ว่าสีเขียวกับสีนั้นกินไม่ได้สีเขียวกับสีเหลือง
นี่ไงขึ้นตรงนี้ไงขึ้นตรงนี้ไงขึ้นตรงเนี้ยขึ้นตรงนี้ไง
เอ้ยมึงไปไหนน่ะ โฟกเอ้ยโฟกมันถึงแล้วนี่หรือเปล่า
มาดูทางเฉย
เนี่ย
ตรงนี้ก็ได้นะ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ผมจับขาพี่ไปด้วยอะ
เฮ้ยกูมาทำไมทางนี้เฮ้ยมันมีกล่องว่ะมันมีกล่องแต่เราไปไม่ได้ว่ะ
ตรงนี้เรามีไกด์นำทาง พี่ เจ้ากล่องไหมพี่
เฮ้ยมันไปไม่ได้มันไกล
ทำไมอ่ะ อ๋อ
ไกล ไปได้เหรอ มันไกลอ่ะ ขึ้นได้เหรอบอม
ได้พี่ได้
ได้มา
โอเค
ชิวเลย
ชิวจัดดูชุบสวย
เฮ้ยนี้กินได้ไหม
เอ้า
เฮดนี้กินได้ไหมวะ ไหนมา
ผมรู้สึกว่าเราเจอพลทหารหายว่ะ
ฮะ
พี่ตาขึ้นนานแล้วเหรอพี่ตามาขึ้นได้เลย
เห็ดอันนี้มันกินได้ไหมบอม วัด
กินได้พี่กินเลย
อืมไม่ใช่มึงไปลองดูดิ
ไม่รู้แหละกูรอกินมาเป็นโลเลยดีกว่า
พี่มันกินได้กินเลยเฮ้ยอย่ามาให้ผมกิน
อ่ะ
เฮ้ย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 พี่เฮียแล้ว
ไหน
ไอ้ตรงนี้มันเหยียบได้นะตรงนี้มันเหยียบได้
ไหน เห็ดกินนี้ เห็ดเอาไปกินนี้ดูดิ
อย่าให้ผมกิน แมงป้อนแมงป้อนปากกูได้ด้วย
มึงบอกกินได้ไม่ใช่หรองั้นเราเอ้ยบอมบอมขึ้นไป
แมวผมไม่หิวผมอิ่มแล้ว
ไม่มีทุกคนต้องหิวเหมือนกันทุกคนหิวลองหน่อย
แมวผมอิ่มแล้ว
เออ เออได้ได้ได้ ไม่เป็นไรแต่กูเก็บไว้กินเองก็
ต้าทำไมมึงมีลูกโป่งสองอันวะ
เฮ้ยมึงใช้เปลืองจังวะ
เร็วพี่มาเร็วมาเร็วเร็วเร็วถึงแล้วเนี่ย
เอ้าทำไมมัน stamina กูจะหมดเนี่ย
หวานเจี๊ยบเกินปีน
บักต้ามีลูกโป่งมันมีลูกโป่งสามอันเลยว่ะ
อะไรเนี่ย
ใช้ลูกโป่งได้หน่อยนี่ใช้ลูกโป่ง เอ้ากูใช้ลูกโป่ง
ไอ้เหี้ยเชือก reverse ป่ะ
กูใช้ลูกโป่งแล้วทำไมมันหนักขึ้นวะ
อ่ะปิ้ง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 
เพราะว่าพี่ติดลูกโป่ง
เฮ้ยไหนขอดูดิ
เฮ้ย เรียบร้อย
อร่อยไหมอ่ะมันไม่เป็นไรดิใช่ป่ะเออเห็นไหม
เฮ้ย
บักบอมโกหกกู
ก็บอกแล้วไม่เป็นไร
เออ เอ้า
อ้าวแล้วทำไมกูโดน
ไม่เป็นไร
เอาแล้วทำไมกู หวยมาลงที่กูเนี่ย
บักบอมมันโกหกพี่
โอ้โห
จริงๆแล้วน่ะมันต้องมีพิษเว้ยแต่บอมบอกว่าไม่มี
ไม่แต่พิษโดน โดนผมไงเนี่ยโอ้โห
<laughs> แต่เดี๋ยวว่ามันกินไม่ได้ไง มันเป็นกรณีศึกษาไงน้อง รู้จักวิทยาศาสตร์ป่ะเราต้องทดลอง
ผมไม่ได้กินเลย
อะไรนะ
ใครกินวะ ผมกินเหรอเมื่อกี้
ก็กู ก็กูป้อนมึงกินไงเมื่อกี้
โอ้ป้อนได้เลยเพิ่งรู้เนี่ย
เออป้อนก็ป้อนอ้าวชิบหายแล้วก็กูป้อนไปให้มึงกินไงเมื่อกี้
มามาหน่อย
อ๋อเหรอคุณ
เออ
ขนาดเดิมแล้ว
ด่านเดิมด่านเดิมแต่น่าจะเปลี่ยนหน้าตา
ขอบคุณครับ เอ้า
อ้าว
เอ้าคือซอหลุด
เอซอไฟดับ
เข้าใหม่เข้าใหม่เข้า
เข้าใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่
ตามตามมา
รอก่อนรอก่อน
ฝนตกเราจะเป็นหวัดไหมเนี่ย เซซอมาแล้ว
หัวอยู่
กูว่ากูต้องปรับ
มีกล่องมีกล่อง
ภาพ ไฮแม่งแม่งลดละภาพจะได้สวยๆมาแล้วเซซอ
เอ้ยกูจะลงอ๋อ
เซซอมายังยังเหรอ
มีอะไรไหมตา ไปซอยไม่มาเลย
เฮ้ยขอกินส้มสีส้มหน่อยมันกินได้ไหมฮะสีส้มอ่ะ เฮ้ยมันสีเหลืองหรือสีส้มเนี่ย โอ้สีเหลืองกินไม่ได้วันนั้นกินไม่ได้สีเหลือง
สีเหลืองนี่
เฮ้ยเราไปซ้ายเราไม่ใช่เหรอวันนั้นน่ะ
นี่ไงสีแดงอยู่นั่น กล้องกล้องกล้อง
เราไปตรงๆไม่ดีกว่าปะ
กล้องกล้องกล้อง แล้วก็ไปตรงๆนี่แหละพี่ตอนนั้นน่ะแล้วเราเข้าไปเลี้ยว
เฮ้ยไหน อ๋อเราเข้าไปในรูใช่ไหมเราไปเราเข้าไปในรูใช่ไหมเนี่ยเซซอมาแล้ว
เดี๋ยวรอเซซอก่อน ใช่ เนี่ยมาละ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เซซอง
แน่โดดลงมาเลยไอ้เหี้ยกูปีนต้นมะพร้าวกินมะพร้าวก่อนกูหิว
เอ้าทำไมหน้ามืดวะ
เอาแล้วมึงโดดลงมาทำไมอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยกล่องฟาดหัวกู ไอ้เหี้ย
ไปเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ใช้ยามจำเป็น
ใครมีกระเป๋าอ่ะเอาอะไร
อยู่กับเซซอไงอ๋อทำไมมะพร้าวมันไม่แตกอ่ะ โป๊ะเขาให้
อะไร
ขอกินมะพร้าวหน่อยนะครับ กินไหมเนี่ย เอามะพร้าวไปกินไหม
กินเลยพี่
นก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 
เอออันนี้กินได้ไหมนี่พี่สีเขียวนี่
อะไรเคี้ยวเคี้ยวกินไม่ได้กินเฮ้ย
กินคิงเบอร์รี่นี่
ไม่รู้อ่ะตัวนี้ไม่เคยกินว่ะกินแต่ไอ้พุ่งพุ่มหญ้าเฮ้ยแล้วใครมันไปเดินเอาเฮ้ย มันมีเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยสีแดงกินได้บอม กูกินสีแดงก่อน อ้ำอู้จุ้ยเต็มหลอดเต็มหลอดทางนี้เต็มหลอดเฮ้ยใครมันขึ้นอะไรไปเอาผึ้งอ่ะกูไม่เอาแล้วนะวันนั้นกูโดนผึ้งต่อยไอ้สัส
เอ้ย อะไรเอาพึ่งอะไรใครเอาพึ่ง
นี่ไงรังผึ้งเนี่ยเห็นไหมรังผึ้งอ่ะเห็นไหม
ตามเซซออย่างเดียวตอนเนี้ย เอ้ยอย่าเพิ่งไปไปเยี่ยวก่อน
นี่นี่โหดนี่แบบ
ฮะ ไปมึงก็ไปเยี่ยวให้มันถูกที่ดิจะมายืนเยี่ยวตรงนี้ได้ไง
ไปเยี่ยวก่อน
ไปดิไปดิไปเลย
รอก่อนนี้ฝนตกลื่น
ไปไหนกันน่ะ
เนี่ยขึ้นเถาวัลย์ไปเลยตู้มนู่นยาวไกล มันจะถึงเหรอเซซอ
ถึง รอฝนตกเสร็จก่อน
โอ้กูจะบ้าตายก่อนบ่
ไม่ตาย
เราไม่ขึ้นไปทางขวาเหรอค่อยง่าย
เนี่ยอันเนี้ยเถาวัลย์เนี่ยมันขึ้นได้ถึงยาวเลยนะ
อืม
ที่
มันขาได้แล้วเนี่ย
ก็ไปทีละ
ต้องขึ้นทีละคน
ต้องไปทีละคนอะไปไปก่อนเลยมึงอะ ต้องโดดไปเลยเหรอ
ก็ถึงอยู่แล้วพี่
ต้องโดดเหรอ
ใช่ต้องโดดโดดแล้วกด E นะต้องโดดแล้วกด E รัวๆเลย
อ๋อมันกลางร่มได้ไหมเนี่ยโดดไปกด F กลางร่มอะ
เออก็ก็ก็เราดู
เฮ้ยเสียง
เดี๋ยวได้
วือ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 เคี้ยอะไรบนข้างหูกูเนี่ยไอสัตว์พึ่ง
<laughs> ก็พึ่งไงพึ่ง
ไอ้เหี้ยมามาเลยน้องเอาใครบอกกูบอกกูทีละคนเออเออพิษไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยต้าไหนบอกทีละคนแม่กูเห็นตามกูมาเลยไอ้สัตว์ โดดเกาะเถาวัลย์มา
ใจหมดนะ
กระโดดเด้อกระโดดกระโดด ไม่โดดด้วยไอ้เหี้ยไม่ถึงแน่มึงอะ
เฮ้ยตกเที่ยอะไรตอนนี้อ่ะไอ้สัตว์
โอ้ยลื่นลื่นอ่า
โอ้โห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 
แม่งเอ้ย
แล้วไม่มีอะไรแก้พิษได้เหรออะไรแก้พิษได้วะ
ติดเนี่ย
มันมี สมุนไพรอยู่อะพี่
อ๋อแล้วคือตอนนี้เราจะไม่เหนื่อยเหรอวะ เดี๋ยวรอบอมบี้ก่อนบอมบี้อ่ะเร็วๆดิ
เหนื่อยมาก
ยื่นมือยื่นมือ มามามาผมยื่นมือแล้ว
สวยมากสวยมาก ไปแล้วพร้อมปุ๊บปุ๊บสวย
โอ้โห
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่ยื่นมือให้จานบอมเอง
เออ เหมือนเราเก็บกระเป๋า
มาน้องมามา
มาแล้วมาแล้ว
ยื่นมือมา
ระวังระเบิดด้วย
จับมาจับมือข้าจงจับมือข้า
มา อย่าทำสัตว์สู
สวย
ระวังระเบิดด้วยอ้า
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะน่ะพี่เหี้ยอะไรนะ
เอ้ย
อะไรวะน่ะ
อะไรเอาแล้วเพื่อนไปไหนแล้ว
ผม
พยายามระวังด้านล่างระวังด้านล่างระวังด้านล่าง
เฮ้ยกูขึ้นไปก่อนละ
ไม่รู้อ่ะ
ระวังระวัง
กูไม่รู้อะไรกูขึ้นไปก่อนอะไรอะ
มันไปไม่ได้วะ
กลัว
ไม่รู้
เฮ้ยฝั่งซ้ายหรือเปล่าวะ
ไปทางไหนอ่ะ
มันแบบมันอะไรเต็มหมดเลย
เฮ้ยไปไหนกันอ่ะไปทางไหน
เฮ้ยบอมมีเชือกเนี่ย เรา
ไม่ใช่พี่ไปทางขวาอยู่ทางขวาเสียงมันอ่ะ
อันนี้ได้
เฮ้ยเราเรา
นี่ไงขึ้น
เออ
เราไป
ขึ้นขึ้นขึ้นหินนี่
ก็เลย
ไม่เชือกมันปล่อยลงมา
เฮ้ยนี่ขึ้นขวาก่อนบอมเนี่ยขึ้นขวาก่อน
นี่ปะ
นี่ไง
เดี๋ยวตอนนี้
เออ
เฮ้ยพวกกูได้พวกกูได้มาทางพวกกูได้ไหมวะได้แหละ
นี่ไง
เอ้ยเฮ้ยขึ้น
ไม่ต้องเสือกไม่ต้องเสือกพี่ตาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาทางนี้พี่ตาขึ้นมาทางนี้
เฮ้ยเดี๋ยวกูชาร์จก่อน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 
เราต้องขึ้นบนรูนี่ใช่ปะ
นี่ไง นี่ไงพี่
ตามทางนี้พี่
เออไปดิไปดิไปดิ
โอ้ได้เหรออ่า
ได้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 
ไปบอมเขาเอ้ยฝนตกเร็วๆอีอะ
ไอ้อันนั้นแม่งไม่เอาพวกกูแล้วสองตัวนั้นอะ
เอากันอยู่สองคนไอ้เหี้ยคือชิมีแห้งเนาะกูว่า
ไปไป
วาอยู่แม่งเอ้ย
ฝนมันตกไม่ฝนมันตก
บอมมันลื่นมันลื่นนะ stamina เราจะหมดเร็ว
ได้อยู่ได้อยู่มันเป็นเนินใกล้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 
โอเคโอเคสวยน้อง
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มีกล่องพี่มีกล่องมีกล่องมีกล่อง
เฮ้ยเปิดกล่องเปิดกล่องนี้
มีเปล่า
พวกกูขึ้นมาแล้ว
เฮียอะไรพี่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 เซมยิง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 
กูจะตายเหี้ยไม่เอา เฮ้ยเฮ้ย
แล้วเราจะขึ้นทางไหนอะ
กูกินกูขอกินแอปเปิลก่อนจะเอาเก็บอันนั้นไว้ โอเค
โอ้
ขึ้นทางไหนพี่
นี่ไงก็ขึ้นข้างหน้าแล้วเออเออเบียดกูมาทำไม
สองคนนี้ไปไหนแล้ววะ
โห
เนี่ยไอสัตว์
โห โห
ได้ได้
โห
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายนี่ไงบอมมานี่มานี่ซ้ายมือซ้ายมือ
ขวาหรือซ้าย
เอ้า
เปลี่ยนไปไหน
เฮ้ยเสียงใครอ่ะมานี่ เฮ้ยทางกูขึ้นไม่ได้เหรอวะ
สองนั้นไปทางนั้นเหรอ
เรื่อง
ไปทางไหนกันน่ะ
ไม่รู้มันอยู่ฝั่งขวา
ได้ยินแต่เสียงมันน่ะ
เอาไปเดทป่ะ
อยู่ข้างล่างหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
บอมแล้วว่าต้องโดดเอาวะบอมขึ้นนี่แล้วก็โดดโดดจับเอาวะ
ก็ว่างั้นแหละ
เฮ้ยระวังระเบิดบอม
ใช่ อุ้ยเชี่ย
ต้องจับตรงหน้าผาข้างหน้าวะมึงว่าไงวะ ว่าไงวะน้อง
อ่าน อ่านเดี๋ยวนะ หนึ่งสองสาม
ถึงวันนี้บอมถึงวันนี้
แจ๋ว ดึงหน่อยพี่
รออยู่น้องขึ้นมา พี่จับไว้แล้วสวยโอ้ยจุยเราไปยังไงเนี่ยไอสัตว์ ที่เถาวัลย์ข้างบนมันไปไหนเนี่ย
นี่ไงพี่ไต่ขึ้นไปนี่ก่อนวะ
อุ้ยเดี๋ยวรอฝนฝนหายก่อน
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เนี่ยนี่ไงเถาวัลย์ซ้ายเห็นไหมมันไปทางซ้ายได้เห็นปะหรือเปล่าวะ
เออว่ะได้อยู่
หรือว่าเราต้อง
แต่เพื่อนเราไปทางไหนอะ
เราเราต้องไต่ขึ้นข้างบนไปดูก่อนเดี๋ยวกูขอไปดูข้างบนโอ้ลื่นไอ้เหี้ยเอ้ย
รอก่อนรอก่อน
พวกนั้นอยู่ข้างล่างอยู่เลยอะปัง มึงมาได้กันยังน่ะ ทุกคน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 
มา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 ได้ได้ได้ยินได้ยินได้ยินมา
ได้ยิน ได้ยินได้ยินได้ยินผมไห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 ม เฮ้ยพวกเขาได้ยินเราอะ
มันอยู่ไหนกันวะ
อยู่ไหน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 กันนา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  ไปแล้วบอม
โดด
ไปพี่
โดดแล้วพี่โดดโดด
มึงคิดว่าไงวะมึงว่าเราจะโดดจับได้ไหม
ตรงไหนกันวะเสียง
เฮ้ยแต่ว่าถ้าเราจับ
ได้
พี่คิดตรง
ไปเ
เรา
นี้พี่
ราจะ stamina หมดหรือเปล่าวะหรือเราต้องปีน
กดอีเลย
คิดตรงนี้
เอาวะบอม
คิดตรงนี้แล้วแล้วโดดโดดโดดขวามา
ปีนไปตรงนี้ก่อนได้นี่
ปีนตรงนี้เหรอเราจะโดดถึงเหรอ มึงว่าเราจะตายไหมวะ ว่าเราลงข้างล่างแล้วก็อันนี้ดีกว่า
ผมว่าเราลงแล้วไปไปไต่จากข้างล่างเลยดีกว่า
โดดเกาะกำแพงเนี่ยพี่โดดเกาะกำแพง
เออ
นี่ไง
ไม่โดดก็น่าถึง
สวย
พี่ลองไปก่อน
มาแล้วเอ้าบอมบอม ถึงถึงถึงนะ เอาเซซอหลุด
พี่
มาแล้วพี่มาแล้วน้องไต่ขึ้นดูเอ้ยเอ้ยตกก็ตก
แล้วฝนตกพี่อะไรเนี่ย
ฝนตกลื่น
พี่เจม
กูลื่นกูลื่นกูลื่น
เจม
มามาเร็วมาเร็วดึงอยู่ดึงอยู่สวย พี่ฝั่งขวา เอ้าแต่ว่าเพื่อนเราไปไหนแล้ววะ
ขวาพี่ ไม่รู้อ่ะเราไปก่อนแล้วกัน
ทางแมงเราไปแล้วกู
ตังแมงละ เฮ้ยพี่ผมว่าถึงเราถึงฝั่งฝันแล้วอ่ะ
ถ้าเราเอ้ยอะไรเอ้ยเห็ดอันนี้ว่ะ พี่เห็ดอันนี้กินได้
อันใหญ่ๆอ่ะมันจะมันจะใหญ่
อ๋อที่มันเด้งได้ที่มันจะเด้งเราอะนะ
เออ
ไปดีกว่าไอ้เหี้ยงั้นนะ
หรือว่าเป็นที่รองที่ ปูไว้ให้มันรองเรารับเราอ่ะ
ไม่ ไม่รู้แต่มันจำได้ว่ามันอันใหญ่
พี่เห็นแสงจันทร์ไหม
ฮะ
พี่เห็นแสงจันทร์ไหม
อุ้ย
ก็จะมีขึ้นไปอีกเหรอ
มีอีกว่ะ
แล้วเราจะขึ้นไปยังไงอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ รีบมามามาเร็วเร็ว
ปีนต้นไม้เหรอ
กูจะถึงแล้วเนี่ย
มีเถาวัลย์ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยพี่แซมปีนขึ้นต้นไม้นี้แล้วก็ไต่เถาวัลย์แล้วไปเกาะตรงนู้นแล้วขึ้นไป
ต้นไม้ไหน ไหนวะ ต้นไม้ไหน
นี่ไงต้นไม้นี่ไง นี่ไง
อ๋อโอ้ยมันไกลมากเลยนะบอม หรือเราต้อง
ไม่เราปีนขึ้นตามขั้นไปเรื่อยดิพี่ไปพักไปพักตามขั้นน่ะ
อ๋อเหรออ๋ออ๋อ เอ้ยเปิดดูกล่องเปิดกล่องนี้มีอะไรน่ะ
มีกล่อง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 